สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย พี่น้อง บอสบอย ซอแอนอรดี โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง สวยหล่อคักพี่น้อง บอสบอยลาวก็โพสต์แคปชั่น ผมก็คนเดินดินธรรมดาคนหนึ่งครับ ซั่นพี่น้อง พร้อมรูปซอแอน สวยงามรูปหล่อคักพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง สวยหล่อน่ารักที่สุด AB PP รอปฏิทินนะคะ ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา สวยหล่อเท่มากครับลูก แม่นพี่น้องจ้า เพราะว่าบอสบอยกับซอแอนเพิ่นจะเปิดขาย เปิดให้จองกันปฏิทินปีใหม่ 2025 ปีใหม่นี่พี่น้องจ้า รอติดตามได้เด้อพี่น้อง สวยหล่อมากค่ะ รออุดหนุนปฏิทินนะคะ FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์สวยหล่อมาก แล้วก็รออุดหนุนปฏิทินบอสกับซอพี่น้องจ้า เพิ่นสิให้เปิดจองเร็วๆนี้ว่าซั่นนะ วัยรุ่นเวอร์ชั่นร็อกเลิศหล่อสวยมากค่ะ ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาจ้า คนสวยคนหล่อที่ไม่ธรรมดาค่ะ รักนะคะ AB พี่น้อง FC หลายๆท่านก็คอมเมนต์รัวๆ พี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่าคนธรรมดาที่มากมายด้วยความสามารถค่ะ ขออนุญาตชื่นชมนะคะ สวยหล่อมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า เก่งด้วยความสามารถคักอีหลี ซอแอนก็สวยสวย บอสบอยศิริชัยก็หล่อหล่อ หุ่นก็ดี เสียงก็ดี คู่สร้างคู่สม เหมาะสมกันคักพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า คนธรรมดาที่เรารัก บอยศิริชัย แอนอรดี สวยหล่อค่ะ รออุดหนุนปฏิทินนะคะ ABPP สวยหล่อมากค่ะ ซุปเปอร์สตาร์คู่รักหมอลำที่ดังที่สุด หล่อสุดสวยสุดมากค่ะ เอื้อยกับอ้ายตาฮักหลาย คนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นผู้นำทีมงานที่พาลูกน้องเดินสายทำมาหากิน ประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาค่ะ สวยหล่อมากค่ะ บอสบอย ซอแอน ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะจ๊ะ แม่นพี่น้องจ๋า แฟชั่นล้ำหน้าเพื่อพัฒนาคนหมอลำให้ขึ้นไปอีกระดับครับบอส คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะหล่อและเก่งมากค่ะ รูปนี้น้องแอนเหมือนน้องเพชรจังเลย สวยคักเนาะพี่น้องจ๋า รูปนี้หน้าเด็กดูดีมากจริงๆ คือผู้บ่าวส่ำน้อยกับผู้สาวส่ำน้อยเลยจ้า AB บอยแอน สุดจึ้งค่ะ สวยหล่อมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ทำตัวเป็นกันเองมากๆ ถึงมีแต่คนรักมากชอบมากค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนตลอดไปนะคะ บอสบอย ซอแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปและตลอดกาลค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ก็ขอให้บอสบอยซอแอนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อจ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย